นี่ นี่เห็นบอทุกคน ได้แล้วได้แล้ว DJI Air สาม เอส นี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว นี่ เปิดออกมาก็จะมี ขั้นตอนแรกก็คือธง มันอยู่ในธงเลยที่บ่เนาะน่าจะแมน นี่เขาจัดเขาจัดเขาในธงเลยนะแกะเป่านี่ เป็นธงเลย อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อาตะปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
สบายดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อมื้อนี้มาพบกับบ่าวตุ้ยก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเนาะที่ว่า เป็นมื้อที่เครื่องมาฮอดอะเนาะ ตอนนี้ก็ โดรนมาฮอดไปที่ห้วยเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าเป็นโดรนของบริษัทนะเนาะซื้อมาให้เฮา กับกับเวียกเอาไว้บินในบริษัทแหน่ เอ่อสำหรับใส่เวียกในบริษัทนะพี่น้องเนาะแล้ว คันว่ามีงานมีหยังก็ไปบินให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเป็นมื้อที่ตื่นเต้นขนาด สิลองมาถ่ายมาแกะเพราะว่าทางห้างเพิ่นว่า อ่าตอนแกะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งหน่อยเด้อก็เลยว่าสิมาถ่าย เป็น vlog เลยนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นความทรงจำ มาเบิ่งกันว่าโดรนรุ่นนี้จะเป็นโดรนใดเนาะมา นี่เนาะที่ว่าเราไปเอามาบางสวยนี่ นี่กรุณาถ่ายวิดีโอก่อนแกะสินค้า นี่เพื่อเป็นหลักฐานเพิ่นว่า นี่ฝากมาจาก Action Camera เด Action Camera นี่ นี่ มาแกะกันพี่น้อง ตอนนี้เรามาแกะอยู่หานยาของสาวเนาะ หานยาหานของสาวอยู่บ้านเสียใหญ่เอานี่แหละหอมสิบสอง อืม แกะเลย แล้วมาแล้ว DJI Air สาม เอส พี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่บินที่ได้บินเนาะสัมผัส เอาจับหันท้ายโทรศัพท์ส่งให้เขาในพุทธ เพราะว่า แต่ก่อนมาตุยบินอ่ะเนาะ ถ้ามันแบบเขาแกะกันเนี่ยเราเขาแกะกล่องนี่แหละแกะอะไรถ่าย หรือว่าถ่ายไปตอนไปตอนก็ได้ ตอนนี้กำลังเริ่มแกะสกอตออกเนาะ เริ่มแกะสกอตออกก่อน ถ่ายเห็นกล่องนะ ก่อนบินอ่า DJI mini สองแต่ว่ามันเจอสายไฟเนาะเทไปแล้วก็เลยว่าขึ้นแพนในซื้อตัวนี้ใหม่ให้ จัดหนักจัดเต็มเลยบาทเดียวเนาะราคาหกหมื่นกว่าพี่น้อง อืม อืม ติดดีแล้วก็จะเซฟดีขนาด เพื่อกันแตกกันกระทบกระแทก ถ่ายมาก่อนนะเอาแกะถุงออกก่อน เออ แกะ ออกไทยวันนึง อืมหยุดก่อนมันสียาวเนาะ เดี๋ยวมันสียาวเกินว้าวมาแล้วมาแล้ว แกะมาแล้ว แกะถุงยางออกแล้วตอนนี้ เอาสิมาแกะ อ่าสกอตออกอีกเนาะมันติดลายสัน ติดสกอตถุงยางแล้วก็มาสกอตแก๊สอีกอ้อม ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น DJI Air พอได้พี่น้องเอ้ย หยุดก่อนก็ได้ของจานพูด เพื่อจำความจำมันจะเต็ม อืม อืม ขอโทษเลยวะ เสื้อมันหลอกเลยวะ ตื่นเต้นจะน้อยใช้เบิ้งตื่นเต้น นี่ กล่อง จะดึงออกมาแล้ว เออ แทนแทนแทน ว้าว ว้าวเขาจะหอด กันดีดี นะเห็นดิ นี่ สามสันนะติด เซฟดีวะ ว่ามันราคาแพงเลย เกือบแสน อ่า อืม นี่มีเอกสารโอ้นี่เอกสาร เอกสารสัญญา เป็นสัญญาเป็นใบอ่าอินเป็นใบ ค้ำประกันนะ เป็น บินบินซื้อขาย เออ โอ้โห ลุ้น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  ตัวนี้เป็นเป็นโดรนของบริษัท ที่บาตุยเอ็ดแหละเวียกนำ นี่ เป็นซื้อมาให้อ่าใส่ครับรับใส่เวียก ในงานบริษัทเนาะก็ มันมีบิน เฮ็ดให้นี่ก็เลยก็ขอยืมมันไป ถ่ายเพลงบ่หรือว่าถ่าย บ่อนสำคัญของแขวงนั่นนี่เนาะ อืม ว้าว งานดีงานดี งานดี งานดีว่ะ งานดี งานดีว่ะ ดึงนี่ออกก่อนซะ อืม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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม อืม ว้าว ว้าว นี่หัว ว้าว ว้าว แต่ตุ๊บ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 นี่ แต่ตุ๊บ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  ใจเต้นตุ๊บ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  นี่นี่เห็นบ่ทุกคน ได้แล้วได้แล้ว DJI Air สาม S นี่ เดี๋ยวสิแกะนั่นเนาะ นี่ เดี๋ยวสิแกะเบิ่งทุกทุกขั้นตอน หลุดหลุดหลุดตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวนี้จะเป็นแมมเนาะ นี่จะเป็นแมมอ่า ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกเนาะนี่ นี่จะเป็นสายสายที่ของรีโมทอ่า รีโมทที่เราบังคับบินเนาะเพิ่นแถมมาตัวนี้เพิ่นแถม ขอให้เพิ่นแถมในอื่นก็บ่ได้เพิ่นว่าแถมแต่ได้แต่สายมันโอ้ยเนาะ อ้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยวเราสิแกะกล่องนี่ ตื่นเต้นเด้ ได้สัมผัสสิบินแล้วเนาะเอ้า อ่า เพิ่นว่าให้จีกมาทางนี้เนาะเด้ห้อยสีเขียวนี่ ว้ายตื่นเต้นเด้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยบินล่ามนิดหน่อยกับเขาเนาะ ลายมอย ไม่มีบินล่าม หน่อยเขา ตัดบัวเขา จีได้ใส่ ตัดบัวเขา แทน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  แทนแทนแทน แทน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  แทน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  แทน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  ติดใช่ติดนี้ติด สีเขียวนี่ สกอต สกอตอีกบานหนึ่งติดโอ้โห นี่ นี่ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว นี่ เปิดออกมาก็จะมี ตอนแรกก็คือธง มันอยู่ในธงเลยที่บ่เนาะน่าจะแมน นี่เขาจัดเขาจัดเขาในธงเลยนะแกะเป่านี่ เป็นธงเลย อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในกระเป๋านี้ เออ นี่ อ้าว อ้ายตื่นเต้นเด้ ตื่นเต้นเด้นี่เนาะปลดนี้ใช่ กระปลดเลย เมื่อยเห็นยังบ่ถือ ตื่นเต้นว่ะ โอ้บีบนี้ บีบนี้บีบนี้ขึ้นอืบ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 นี่ จะมีอุปกรณ์ปีกเสริมเนาะ นี่จะเป็นปีกเสริม แล้วก็จะมีอ่าอีหยังนี่นะ เอ๊ะบ่คุ้นวะ บ่เรื่องเว้ย น่าจะเป็นอ่า ที่ชาร์จของนายหนึ่งที่บอก นี่ นี่จะเป็น รีโมทตัวบังคับ อืม รีโมทตัวบังคับ นี่จะเป็นแท่งสากแบตเนาะ โอ้ แบตแบตมีสองแบตตัวหนึ่งนะที่อยู่ในตัวเครื่องเนาะ นี่อู้ยหนักๆแมนแล้วอยู่ในตัวเครื่องแล้วนี่ โอเค เนาะ เดี๋ยวละ หยุดลองจ้ะ อืม เอ้ยนี่นี่นี่มาแกะเบิ่ง ว้าย ว้ายตื่นเต้นเด้ตื่นเต้นเด้ใจสั่นเด้ใจสั่นตุบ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 นี่ ว้าว นี่เนาะ ว้าว ใหญ่บ่พี่น้องอื้อใหญ่กว่า D J I Mini สองหลายเท่านี่ นี่เนาะ อาจจะแบตอยู่ในนี้ ก่อนหนึ่งเอ้าเปิดเปิดเปิดเอ้าลงไปเปิด แค่แบตแบบนี้เนาะ ว้ายเฮ็ดยังบ่เป็นวะตื่นเต้นวะ บ่ได้จับบ่ได้สัมผัสกำลังได้สัมผัส อืมตัวนี้สากสากกับเครื่องเลย สากแบตกับตัวเครื่องอยู่นี่เลย อืม เดี๋ยวเราสิศึกษาเบิ่งก่อนเนาะ ตื่นเต้นว่ะ นี่ โอ้แกะอุ้ย เว้ยบ่กล้าเฮ็ดว่ะ เสียวๆว่ะ เดี๋ยวเราสิเบิ่งวิธีแล้วก็สิโทรถามเขาเนาะ โทรถามทางห้างเขาตืม อืมอันนี้จะใส่ใบพัดเนาะ น่าจะใส่ใบพัดตัวนี้ นี่ใส่ใบพัด สี่อันนี้ ตอนนี้จะกางออกมายังบ่ทันมีเนาะใบพัดเนาะนี่ นะเราจะน่าจะใส่ใบพัดเข้าเด้ ว้าย เฮ้ยค่อยๆพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยถ้ามาถือนี่ฮักเอาได้นี่เฮ้ยนี่ แกะออกมาแล้ว ยังบ่ทันใส่ใบพัดเนาะเดี๋ยวสิใส่ใบพัดแล้วบัดนั้น สิสากแบตเมียน แล้วก็สิลองบินเบิ่ง เฮ้ย เฮ้ยคักบ่พี่น้อง ตื่นเต้นเด้นี่แบตเนาะ รีโมท รีโมทบินอืม สุดๆเลยสุดๆเลย ตัวนี้เป็นหยังวะบ่แน่ใจวะ เบิ่งวะแกะเบิ่งก่อน บ่คุ้นวะ อ๋อเข้าใจแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นอันนั้นเนาะ จะเป็นอันน่ะ อิหยังวะเขาเอิ้นอ่าตัวที่ว่า เลนเนาะเป็นเป็นแนว มุดเลนได้ปะเอิ้นว่าจั่งใดวะ อืมตัวกันเลนกันกล้องอะนะตัวเปลี่ยนเปลี่ยนพิมพ์เปลี่ยนสี เปลี่ยนแลเปลี่ยนมุมเลนเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนสีของกล่องอะนะพี่น้องนี่เด้โอ้คักบ่จะมีสามอันเนาะ มีอัพสามอันสามแบบสามสี เปลี่ยนโทนเหมือนกันซะ คุมโทนอ่าแคมเมราเนาะ คุมโทนกล้องเออ ได้มาเนาะนี่ คักคักคัก เดี๋ยวเราสิถ่ายทหารเพิ่นเบิ่งละเอียดเนาะ ว่าเราได้รับเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิ จัดแจงให้เพิ่น คักแล้วก็ถ่ายซัน ใบเซ็นใบสัน เซ็นใบค้ำประกันแล้วก็ใบบิลเนาะส่งให้เพิ่น อืม อืม แล้วได้แล้วได้รับแล้วนี่ นี่เนาะ เดี๋ยวเราสิประกอบอ่าไม้พัดเข้า แล้วไปสากแบตไว้เนาะ ตอนนี้ตอนนี้ก็ถือว่าได้มาครบแล้วเนาะ นี่ อืม มาครบแล้ว แต่สิเกียมทดสอบสอบบินขึ้นเนาะ ไว้รับใช้งาน ถือว่าเป็นอานะโดรนของ บริษัทนั่นแหละเนาะพี่น้องถือว่าซื้อมาไว้ให้ใช้งานในห้องการและก็บริษัท ซึ่งมาตุ้ยก็สิได้เอาไปบินอ่าใช้งานรับใช้งานเนาะถือว่าช่วงใดที่ว่าบ่อันนี้บ่มีงานก็เฮาถ้ามีเฮามีงานเฮาก็สิ ขอยืมหมู่เพิ่นมาบินมาถ่ายเนาะ เพราะว่าใช้นำพอได้ใช้นำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละบัดนั้นสิไปท่าเบิ่ง อ่าตอนบินทดสอบเบิ่งว่าสิเอา ภาพมันสิออกมาแบบใดเนาะมันสิสวยสิงามแบบใดแล้วก็ การ control มุม control การแกนสั่นนั่นนี่หรือว่าสีสันสิเป็นแบบใดก็มาลองลุ้นกันเบิ่งเนาะ ถือว่าโดรนตัวนี้สามารถสำรวจได้พี่น้อง บินสำรวจได้สบาย Dji Air สาม S นี่ แจ๋วไปเลย